สวัสดีครับทุกคนวันนี้ พาเพื่อนมาหา เห็ดเผาะ ดูสิหน้าตาของเห็ดเผาะเป็นยังไง ทีมงานของเราเจอเบาะแสแล้วมาดูกันครับทุกคน หืม มันเป็นยังไงเห็ดเผาะ
เก็บเอาเลยนี่ไง
นี่มันก้อนหินเนี่ย
นะก็ <laughs>
โอ้ย
นี่ไงนี่ไง
อืมเขาหากันอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ขาวๆนวลๆอย่างนี้เห็ดเผาะทุกคน
นี่ไง
นี่นี่นี่
แล้วก็ตรงนี้อีก อืมนี่
นี่ทุกคนหน้าตาของเห็ดเผาะนะครับตอนนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่กิโลกรัม
วันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับที่บ้านตอนนี้ราคาสามร้อยห้าสิบ ไม่รู้ว่าไปถึง กรุงเทพราคาจะประมาณเท่าไหร่ ครับ ลงไปเลยสี่แต้ม
เราเพิ่งมา
ไปครับผมลุยกันต่อครับผม หาเห็ดเผาะครับวันนี้ เห็ดผึ้งขม กำลังเกิด ยังไม่เอาครับยังเล็กอยู่ เจอแล้วทุกคน นี่ครับนี่ครับ นี่ทุกคนนี่ทุกคน สามดอกสามดอก เดี๋ยวดูมัน ละแวกใกล้ๆมันจะมีพวกมันเปล่า ดอกนี้ โดนกินไปแล้ว สามดอกทุกคน นี่ครับ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ สอง สามสามดอกครับผม เห็ดเผาะ ดอกใหญ่ ไม่รู้ว่าจะแก่หรือยังครับอย่างนี้ ไปครับผมลุยกันต่อจุดนี้สามดอกครับ ใกล้ๆกันมันจะมีเพื่อนครับ หนึ่งดอกสองดอกสามดอก อะไรขาวนี่ คนทุกคน มีรอบก้อนหินเลยทุกคน นี่ หนึ่ง สองสาม เห็นแวบๆสี่ ห้า หก หกทุกคน หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้วทุกคน สิบ สิบเอ็ด มันก็เยอะทุกคน สิบเอ็ดทุกคนจุดนี้สิบเอ็ดดอก แจ็คพอตแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยครับผม เดี๋ยวเราเดี๋ยวคอยมาหาเพื่อนมันใครที่ไม่เห็นนะครับสิบเอ็ดดอกนะครับทุกคน นี่ครับ หนึ่ง ทางฝนตกหนักมันเราก็จะเห็นมันครับหนึ่ง สองไอ้ทุกคนมีเพื่อน สาม สี่ สี่ทุกคน ดอกน้อยดอกน้อย ห้า อันนี้เอาไว้ทุกคนไม่เอาไม่เอา ห้าทุกคน ยุงก็เยอะ หก เห็นอยู่เห็นอยู่ เจ็ด แปด นี่นี่จุดนี้สิบกว่าดอก แปด เก้า สิบทุกคน สิบสิบเอ็ด นี่นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวเก็บไว้ มีจุดเดียวนะครับทุกคนนี่นี่ ถือว่าเดินมาถูกจุดพอดีนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่อีกสอง อีกสอง ตัวนี้ มันน้อยอยู่ไม่เอานะครับนี่ เอาไว้ให้มันเกิดรุ่นหน้ารุ่นหน้า ชอบเกิด ข้างๆขอนโขดหินนะครับทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งคนมันซ่อนอยู่ ยุงก็เยอะ นี่ทุกคนนี่นี่นี่ ซ่อนอยู่ต้องเคลียร์หานะครับ ต้องเคลียร์หาต้องเคลียร์หา นี่น้อยไป นี่ทุกคนนี่ จุดเดียวจุดเดียวทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูกี่ดอกกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าดอกทุกคนจุดเดียว เพิ่งเคยเจอทุกคนจุดเดียวสิบห้าดอกสุดยอดครับผม ไปครับผมลุยกันต่อครับอือหือ นี่ทีมงานเรา สามดอก คิว ไปครับผมเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มหาครับผม นี่บรรยากาศบรรยากาศทุกคน ป่าเพกป่าเพก ไปครับผม นี่ทุกคนดอกใหญ่ดอกใหญ่ ต้องคัดหาครับบริเวณนี้เจอหลายดอกเลยครับ ทีมงาน ใช้อุปกรณ์ ทัพพีตักข้าวนะครับ
หมดแล้วเหรอตรงนั้น
อ่ะไปควัดหาใหม่นี่นี่ดินนี้ควัดหาเลยเออ เออ ควัดหาอะไรข้างๆโขดหิน สองดอกสองดอก สาม มีสาม สามดอกสามดอกทุกคน ดอกนี้เน่า สามดอกครับ
สามสองหิบมาหิบมา ถ้าก็มีไปได้ผู้ก็รู้นะมันมีเครื่องเฮงผู้มือ
ตอนนี้ทีมงานเราจะกลับแล้วนะครับพายุเริ่มมาแล้ว
อันนั้นเขาว่าเพิ่งเข้าไปนั่นไม่ได้นะเพื่อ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 อันอ่อนแอนะไปนั่นไม่ได้ มันบืนหม้อปีนหม้อขึ้นสูง
งานนะครับหนึ่งงานครับ นี่ครับหนึ่งแกงหนึ่งแกงกลับก่อนครับตอนนี้พายุเริ่มมาแล้วครับทุกคน ครับเสียงฝนเสียงลม
ร้องเพลงที่ดูอันคนลาวนะ โอนโอนนั่นน่ะ คอยบ่ได้อ้วน
ไปครับผม ดูดูดูลม
ร้องมาขึ้นนะค่อยไปการกบนะกบโล่งนะหกโส เลยเอาเอาไปการที่สวนยาง
ไปครับผม
เอาลูกวัด
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยคอยมาได้ได้เอ้ยเอ้ย